โอเค สวัสดีค่ะ พบกับช่องมุกกี้นะคะ วันนี้นะคะมุกกี้จะพามารู้จักไวน์นะคะ Sparkling Wine นะคะ Sparkling Wine นะคะ จากรัสเซียนะคะ นะคะ แล้วปี หนึ่งแปดเจ็ดแปด นะคะ แล้วก็ Sparkling Wine นะคะ จาก เอ่อ ฮังการีนะคะ ปีไหนเนี่ย สองพันสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ Sparkling Wine แล้วก็ Red Wine นะคะ จากไครเมียนะคะ นะคะ ปีเอ่อ สองพันสิบหก นะคะ แล้วก็เป็น White Wine นะคะ จากฮังการีนะคะ สองพันสิบ สองพันสิบเจ็ด กับ สองพันสิบแปด ลองดูกันนะคะ ตัวนี้เป็น Sparkling Wine ก็เรียกว่าแชมเปญนะคะ แชมเปญเป็น Sparkling Wine นะคะ ก็คือเป็นไวน์ที่นั่น ที่อ่า อัดแก๊สนะคะ เราจะใช้ในงานฉลองต่างๆนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ปี หนึ่งแปดเจ็ดแปด นะคะ <laughs> ปีที่ผลิตนะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ดูให้ดีๆนะคะ โอเค ขวดนี้จากไครเมียนะคะ เป็นไวน์จากไครเมียนะคะ ซึ่งมุกได้รับมาในช่วงวันเกิดนะคะ นี่ปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็นไวน์ปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็น sparkling wine ใหม่นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นไวน์นะคะ เป็น sparkling wine นะคะ ก็แชมเปญนะคะ ที่มุกได้รับมาจากประเทศฮังการีนะคะ ตัวนี้นะคะ ผลิตเมื่อปี ปี สองพันสิบสอง นะคะ โอ้ ขวดนี้นานนะคะ ปี สองพันสิบสอง sparkling wine นะคะ ส่วน ตัวนี้นะคะ red wine นะคะ red wine ตัวนี้มาจากไครเมียนะคะ เสียภาษีเรียบร้อยนะคะ ปีที่ผลิตนะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ปีที่ผลิตนะคะ ตีตา แต่ว่าปีเป็นไวน์ที่หมักเมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่ไครเมียนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นไวน์ไวน์นะคะ จากฮังการีนะคะ ผลิตเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ไวน์ไวน์ไวน์ตัวนี้ สี่ ปีแล้วนะคะ นะคะ ก็ทุกขวดนะคะ จะส่งเอาไปให้นะคะ คน ผู้มีอุปการะคุณนะคะ แล้วก็ครอบครัวคุณของคุณแม่นะคะ แล้วก็ ของอ่า ผู้หลักผู้ใหญ่นะที่เคารพนับถือนะคะ เช่นกันนะคะ ตัวนี้เป็น จากฮังการีเช่นกันนะคะ เป็นไวน์จากฮังการีนะคะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปของมุกนะคะ ด้วยสาระนะคะ white wine และ red wine นะคะ จะมีความแตกต่างกันนะคะ ซึ่ง red wine นะคะ จะผลิตจากองุ่นแดงนะคะ และกินกับอาหารนะคะ ที่มีเนื้อสีแดงนะคะ เช่นเนื้อวัวนะคะ เช่นเนื้อหมู เนื้อทุกอย่างนะที่เป็นเนื้อของสัตว์ใหญ่นะคะ สีแดง เนื้อนกกระจอกเทศอะไรพวกนี้นะคะ สเต็กต่างๆนะคะ ใช้ red wine นะคะ ส่วน white wine นะคะ white wine เราจะกินคู่กับเนื้อสัตว์นะคะที่มีสีขาวนะคะ เช่นปลาแล้วก็ fish chicken นะคะ แล้วก็พวกหอยต่างๆนะคะ พวกซีฟู้ดต่างๆ เราจะกินคู่กับ white wine นะคะ แล้ว white wine นี่ผลิตจากองุ่นขาวนะคะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปของมุกสาระดีๆนะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Thank you so much ไปบายบายช่วยไปเจอกัน goodbye ขอบคุณค่ะ